บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมตัวอย่างบ้าน ขนาด6คูณ7.5 เมตร 3 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ระเบียงหน้าบ้าน หลังคาทรงมะลิลามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ SCG ค่ะ บันได 3 ขั้นหน้าบ้านมาพร้อมประตูกันสุนัข ลูกบันไดเหยียบเต็มเท้าทุกลูกค่ะ ตัวระเบียงขนาด3คูณ1.5 เมตร ฝ้าเพดานระเบียงจะเป็นแบบฝ้าเรียบกรุด้วยไม้ ประตูบานเลื่อนหน้าบ้านจะเป็นกระจกสแตนกลาสค่ะ สามารถเลือกลายได้ ห้องโถงขนาด3คูณ3เมตร ผนังภายในกรุด้วยดูราบอร์ดทาสีครีม ห้องนอนที่ 1 ขนาด3คูณ3เมตร มีหน้าต่าง 2 ด้าน พื้นขัดแต่งลงสีลงเงาให้สวยแบบนี้ทุกหลังค่ะ ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าเรียบกรุด้วยไม้ทาสีเงาวิบแบบนี้เลยค่ะ ห้องนอนที่ 2 ขนาด3คูณ3เมตร เช่นเดียวกัน หลังนี้ลูกค้าเลือกหน้าต่างลายลูกฟักล่างกระจกบนค่ะ งานประตูหน้าต่างจะเป็นงานไม้แท้ ทางร้านนำไม้เก่ามาทำใหม่ค่ะ สายไฟเราจะเดินให้ตามตำแหน่งต่างๆของตัวห้อง ห้องนอนที่ 3 ขนาด3คูณ3เมตร เช่นเดียวกัน ราคาจะขึ้นอยู่กับวัสดุที่ลูกค้าเลือกใช้ในการสร้าง และระยะทางในการจัดส่งค่ะ โทนสีภายในบ้านลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากให้ทาเป็นสีอะไร ประตูออกหลังบ้านสำหรับต่อเติมห้องน้ำห้องครัว โถงทางเดินระหว่างห้องขนาด3คูณ1.5 เมตรค่ะ ไม้ที่ใช้ในการสร้างจะเป็นไม้เก่าทั้งหมดไม่มีไม้ใหม่มาปะปนแน่นอนค่ะ สนใจติดต่อ 087-123-1040 สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมผลงานอื่นๆที่หน้าร้านได้ตลอดทุกวันเลยค่ะ